รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า ค่ำคืนนี้ผมนำคุณผู้ชมกลับมาที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลับมาที่หมู่บ้านกระสุนตก กลับมาเผชิญหน้ากับประธานบอร์ดคนใหม่ของปตท.คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์กันอีกวาระหนึ่งนะฮะ เมื่อคืนว่ากันด้วยเรื่อง 6 แนวทางการปฏิรูปตัวองค์กรปตท.ไปได้แค่ครึ่งเดียว ยังเหลืออีกตั้งครึ่งนะครับนี่คือสาระนี่คือประเด็นของ Face Time ค่ำคืนนี้พักสักครู่ฮะ คุณผู้ชม เมื่อคืนเราสนทนากับประธานบอร์ดคนใหม่ของปตท.คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์ถึงแนวทางในการปฏิรูปตัวองค์กร แล้วก็ทิศทางของปตท.มีทั้งหมดอยู่ 6 แนวทาง 6 ประเด็นด้วยกันนะครับเมื่อคืนว่ากันได้แค่ครึ่งเดียวยังเหลืออีกตั้งครึ่งนะฮะ มาว่ากันต่อครับคืนนี้ครับเหลือประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นที่เหลือน่าสนใจ กำลังเป็นประเด็นร้อนๆอยู่ในหน้าข่าวของสื่อสำนักหลักๆหลายสำนักด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบโครงการลงทุนที่สังคมมีคำถามสังคมสงสัยประเดี๋ยวผมถูกย้อนแน่ๆใครสงสัยไม่ทราบนั่นสิครับสักครู่เดียว รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องการตรวจสอบ ทิศทางของแผนลงทุนระยะ 5 ปีข้างหน้าสนทนากับคุณปิยสวัสดิ์กันต่อครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เหลืออีกตั้งครึ่งนะฮะ
ครับ
ไปกันที่เรื่องร้อนๆก่อนนะฮะ ตอนนี้สื่อกระแสหลักๆนี่เขาค่อนข้างจะ นำเสนอกันเยอะนะฮะเรื่องโครงการลงทุนโดยเฉพาะในต่างประเทศบางโครงการของปตท.ศูนย์เปล่าไม่คุ้มค่าเกินจำเป็น มีเงื่อนงำมี hidden agenda อะไรประมาณนั้นอย่างเช่น โครงการลงทุนปลูกปาล์มน้ำมันที่อินโดนีเซียดังนี้เป็นต้นนะฮะ ตรวจสอบไปถึงไหนครับท่านประธานฮะ
สื่อกระแสหลัก ส่วนมากคงไม่ใช่นะผมเห็นข่าวในสื่อกระแสหลัก
ครับ
ฉบับเดียวนะคือกรุงเทพธุรกิจที่ตามเรื่องนี้ค่อนข้างจะใกล้ชิด
ตามโครงการเดียวด้วยใช่ไหมครับ
โครงการเดียวด้วย
ตามโครงการเดียวเลย
โครงการเดียวเป็นหลักนะแต่ว่า
ก็คือ
เรื่องการลงทุนใน
ครับ
ต่างประเทศของปตทเนี่ยผมคิดว่าคนในประเทศไทยไม่ค่อยตามเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยได้มีข้อสงสัยเท่าไหร่แต่ว่า ผู้ลงทุนสถาบันต่างประเทศเนี่ยมีคำถามเยอะเกี่ยวกับการลงทุนในโครงการต่าง
ผู้ลงทุนสถาบันผู้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ๆในตลาดหลักทรัพย์
ประเภทสถาบัน
สถาบันในต่างประเทศมีคำถามเยอะ
มีคำถามเยอะเหรอฮะ อือฮึ
ผมว่าผมได้ยิน ข้อสงสัยคำถามจากกลุ่มนั้นเนี่ยมากกว่าจากสื่อมวลชนหรือว่านักลงทุนในประเทศไทยมากกว่าหลายเท่าเลยนะ
ครับ อือฮึ ครับ น่าสนใจนักลงทุนสถาบันในตลาดหลักทรัพย์โดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เขาสงสัยอะไร เขาสงสัยอะไร
เขามีความสงสัยว่าทำไมไปลงทุนในโครงการนั้นทำไมโครงการนี้มันมีความคุ้มค่าหรือเปล่าราคาที่ซื้อแพงเกินไปหรือเปล่านะครับเอาล่ะมันก็มีข้อสงสัยหลายอย่างที่ผมคิดว่าปตท.เองก็คงจะต้องชี้แจงกับผู้ลงทุนแต่ว่า
ครับ มีสักกี่โครงการฮะมีสักกี่โครงการ
มันก็มีคำถามมาโดยตลอดนะผมคิดว่าอย่างเช่นโครงการ ที่โมซัมบิกโครงการ oil sand ที่แคนาดาก็มีคำถามซึ่งผมคิดว่า
ครับ ครับ
มันก็น่าจะอธิบายได้เพียงแต่ว่าอันหนึ่งที่ต้องเข้าใจก็คือว่า
ครับ
ไอ้การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยไอ้การลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
มันมีความเสี่ยง
ครับ
ลงทุนไปแล้ว ราคา สินค้าที่ขายอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิด
ครับ
เช่นลงทุนในเหมืองถ่านหิน
อือฮึ
ราคาถ่านหินเกิดตกต่ำสุดในรอบหลายๆปีไอ้โครงการ
ครับ ถามว่าผิดไหมมันคงตอบไม่ได้ชัดเจนว่าผิด
มันไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าไอ้ตอน
มันไม่ใช่บอกว่าเป็นการลงทุนที่ผิด
ณวันนี้ราคาถ่านหินลงมาต่ำเพราะฉะนั้นไอ้โครงการลงทุนในเหมืองถ่านหินผลตอบแทนมันก็เลยไม่ดี
ครับ ครับ
แต่ว่ารู้ยังไงครับว่ามันจะไม่ขึ้นมา ในอนาคตเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันต้องดูในระยะยาวออกไป
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วก็โครงการอื่นๆอีกหลายโครงการก็มีลักษณะเดียวกันก็คือว่าณวันนี้ผลตอบแทนไม่ดี
ครับ
ผมคิดว่าคง สรุปไม่ได้คงต้องดูใน
โอเค
ระยะยาวแต่ถ้าบอกว่าโครงการลงทุนทั้งหลาย ต้องรับประกันนะว่าห้ามขาดทุนต้องมีกำไร ถ้าอย่างนั้นนะครับ
มันผิดธรรมชาติ
ก็เอาเงินไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลกันแล้วกัน
มันผิดธรรมชาติ
ได้ผลตอบแทนแน่นอนเพียงแต่
มันเกินไป
ไอ้ปาล์มน้ำมันเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ อยู่ในสื่อมวลชนในประเทศไทยแล้วมันก็มีข่าวออกมาแล้วจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นข่าวใหม่นะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ข่าวอยู่ในกรุงเทพธุรกิจหลายครั้งแล้ว
ครับ ครับ
ก็คือก็เป็นเรื่องที่มี การสอบสวนภายในปตท.
อือฮึ
มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วก็มีการ พบว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องก็มีการส่งเรื่องไปให้ปปช.พิจารณาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วตอนนี้เรื่องก็อยู่ที่ปปช.
ตั้งแต่ต้นปี 2556
56 เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ปปช.
มันอยู่ในขั้นตอน
ส่วนพนักงานที่เกี่ยวข้องก็ถูกลงโทษไป
ครับ
แล้วตั้งแต่ก่อนที่บอร์ดใหม่จะเข้ามานะครับ
เป็นการไปลงทุนในเรื่องของปาล์มน้ำมันที่อินโดนีเซียโดย
ปาล์มน้ำมันครับ
ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นเหรอฮะ
โดยที่ ไปซื้อที่ดินอาจจะแพงเกินไปที่ดินไม่เหมาะสมเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะต้องรออีกนิดหนึ่งว่าปปช.จะว่ายังไงน่าจะเป็นวิธีการดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับครับทีนี้เอาละไหนๆก็ไหนๆทันทีที่เข้ามาเป็นประธานบอร์ดเป็นหนึ่งใน6ข้อ6เรื่องที่จะสะสาง ในการ kick off เพื่อที่จะสะสางเรื่องโครงการที่สังคมสงสัยสังคมในที่นี้ขยายความกินความรวมถึงนักลงทุนประเภทสถาบันในตลาดหลักทรัพย์ด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าฉะนั้นเนี่ยจะ kick off โดยเรียงสักกี่ประเด็นฮะโฟกัสไปที่กี่ประเด็นไปที่กี่โครงการฮะที่จะมีการตรวจสอบหรือหาคำตอบให้กับใครก็แล้วแต่ที่สงสัย
เป็นเรื่องที่กรรมการใหม่ก็มีการพูดกันนะ แล้วก็
ครับ
ในขั้นแรกผมคิดว่าก็คือต้องรู้มากขึ้นนะว่าโครงการนี้มันทำอะไรรายละเอียดเอาแค่นั้นก่อนก็แล้วกัน
หมายความว่ากำลัง
ไอ อันเดียวที่เห็นรายละเอียดเยอะแยะเลยก็คือเรื่องปาล์มน้ำมัน
ครับ เพราะมันกำลังเป็นข่าวร้อน
ไอ้ ผลการสอบสวนเป็นตั้งเลยนะแต่อันอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องของการดำเนินการตัดสินใจทางธุรกิจที่อาจจะดีไม่ดี ในระยะยาวคงต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ว่ากันไป ครับ
ในหลักการแล้วเนี่ยปตท.ยังต้องลงทุนในต่างประเทศการลงทุนในต่างประเทศในโครงการต่างๆ
ครับ ครับ
ในการจัดหาพลังงานทางด้านถ่านหินในเรื่องของ
ครับ
oil sand หรืออาจจะ oil shale หรืออาจจะเรื่องของน้ำมันแก๊สธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะว่าทรัพยากรในประเทศโดยเฉพาะในอ่าวไทยเนี่ยมันลดลงโดยลำดับปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วของปิโตรเลียมในอ่าวไทยเนี่ยลดลงมาโดยตลอดนะ5
ครับ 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 ครับ
ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะ
ครับ
ต่อสัญญาสัมปทานได้ในช่วงต่อไปถึงแม้ว่าจะมีการเจรจากับกัมพูชาได้เรียบร้อยพัฒนาพื้นที่ ทับซ้อนได้เนี่ยยังไงหนีไม่พ้นนะครับที่ปริมาณปิโตรเลียมจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ครับ
และปตท.จำเป็นต้องไปแสวงหาแหล่งพลังงานในต่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่ปตท.ออกไปต่างประเทศไปลงทุนในโครงการพวกนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ ในหลักการนะครับอย่างเช่น
ครับ
Oil Sand ก็ถือว่าเป็นการที่จะเข้าไป ได้เทคโนโลยีใหม่ด้วยในเรื่องของการพัฒนา
ครับ
Oil Sand ในเรื่องของ
ครับ
LNG โมซัมบิกเพราะว่า LNG
LNG ที่โมซัมบิกเนี่ยเป็นการลงทุนเรื่องของ
ก็เป็นการร่วมทุน ใน
ร่วมทุน
โครงการนี้
ผลิตตัวแก๊ส LNG เหรอฮะ
ครับ พัฒนาแหล่งแก๊ส พัฒนาลงทุน LNG
ครับ
และ LNG เนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญมากของประเทศไทยนะต้องไม่ลืม
ครับ
ตอนนี้เรานำเข้า LNG แล้ว เล็กน้อยแต่ว่า
อือฮึ
อีกไม่ช้าเนี่ยนะครึ่งหนึ่งของการจัดหาแก๊สธรรมชาติของประเทศจะมาจาก
ครับ
LNG นะ
ครับ
เพราะว่าเราจะไปทำโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ถูกต่อต้านทำโรงนิวเคลียร์ก็ทำไม่ได้ในที่สุดแล้วมันก็มาออกที่แก๊สเพราะฉะนั้นไอ้การที่ปตท.ก็จะไป ลงทุนในโครงการ LNG ในต่างประเทศ
ครับ
ในหลักการถูกต้อง
ครับ
เพียงแต่ว่าต้องดูให้ดีในรายละเอียดถ้าจะไปลงทุนในโครงการใหม่ว่ามันมีความเหมาะสมอย่างไรหรือว่า
ครับ ครับ
จะไปลงทุนในบราซิลนะแหล่งปิโตรเลียมในบราซิลก็เป็นทะเลลึก
ครับ
และทะเลลึกเนี่ยมันจะเป็นแหล่งสำคัญเลยของการผลิตน้ำมันดิบและแก๊ส
ในอนาคต
ในอนาคตเพราะฉะนั้นการที่จะไปลงทุนใน
ครับ
การพัฒนาแหล่ง น้ำมันในบราซิลที่เป็นทะเลลึกเนี่ย
ครับ
จะทำให้ได้เทคโนโลยีที่สำคัญเข้ามาในกลุ่มของปตท.ก็ในหลักการก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง
กำลังศึกษาอยู่
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ
กำลังศึกษาอยู่ กำลังศึกษาอยู่หรือว่าตัดสินใจไปแล้วครับ
อันนี้ก็คือ
ที่บราซิล
จะก็หวังว่าจะได้สามารถเข้าไปดำเนินการได้
จะไปเทคโอเวอร์กิจการเดิมหรือจะไปขอสัมปทานเพื่อการสำรวจใหม่
อันนี้ไปร่วมกับคนอื่นนะครับ
ไปร่วมกับคนอื่น
อันนี้รายละเอียดเดี๋ยว
อันนี้เปิดสัมปทานใหม่เลยใช่ไหมฮะเปิดแหล่งใหม่
อันนี้
โอเคโอเค
เอาไว้รายละเอียดค่อยเล่าอีกทีที่หลังก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าในชั้นนี้สรุปอย่างนี้ได้ไหมครับ ประธานบอร์ดคนใหม่มองว่าการลงทุนในต่างประเทศแต่ละโครงการนั้น ไม่ได้มีปัญหา และถ้าจะประเมินความคุ้มค่านั้นมองยาวๆกันสักนิดหนึ่งแต่รับว่าถ้าจะมีปัญหามีอยู่โครงการเดียวก็คือปลูกปาล์มน้ำมันที่อินโดนีเซีย
เอาดีกว่าโครงการอื่นเนี่ยยังไม่ ได้พบว่ามันมีปัญหา
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่ามันจำเป็นที่ต้องเข้าไปติดตามอย่างใกล้ชิดดีกว่าว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ <coughs> ในการตัดสินใจการลงทุน ในอนาคตไม่ว่าในประเทศหรือประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ก็ควรจะต้องมีการพิจารณากลั่นกรองอย่างรอบคอบซึ่งตอนนี้ภายในปตท.ก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วที่จะกลั่นกรองในเรื่องของการลงทุนใหม่
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจ จะมีการดูอย่างไม่รอบคอบเพียงพอ
ครับ
ในบางโครงการนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปผมคิดว่าต้องรอบคอบมากเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
อย่าให้มันเป็นตัวที่จะไปจำกัดการที่จะไปแสวงหาโอกาสในอนาคต
ครับ
โอกาสในอนาคตในต่างประเทศยังต้องเดินต่อไปแต่ขอให้รอบคอบมากขึ้นเท่านั้นแหละ
ครับเอาละครับเราว่ากันด้วยเรื่องโครงการที่ลงทุนไปแล้วดำเนินการไปแล้วนะครับคราวนี้จะมาถึงโครงการที่กำลังจะลงทุนใหม่ตามแผน5ปีข้างหน้า แล้วบอกว่าจะตรวจสอบแล้วบอกว่าจะทบทวนเข้าใจว่ามีบทสรุปกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่าจะทบทวนเลยนะผมบอกว่า
ครับ
เพียงแต่หลักการว่าโครงการใหม่มันก็ต้อง
ครับ
ดูอย่างรอบคอบเท่านั้นเองไม่ได้บอกว่าจะทบทวนเลยนะไอ้เรื่องโครงการ5ปีไม่รู้คุณดนัยเอามาจากไหนอะ
ครับ ครับ จากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจฮะ
กรุงเทพธุรกิจก็ถามขึ้นมาว่าจะทบทวนแผน5ปีไหมผมก็บอกว่า มันก็ต้องดูให้รอบคอบคือไม่ได้บอกว่าจะทบทวนนะ
ครับ ถ้าฉะนั้นผมเปลี่ยนวลีใหม่ ที่ประกาศว่าจะทบทวนแผนการลงทุนในระยะ5ปีข้างหน้าให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งกันนะฮะ เข้าใจว่าเริ่มคิกออฟแล้วใช่ไหมครับเอาแผนลงทุนมานั่งดูกันอะไรต่อมีอะไร
ก็มีการดูเบื้องต้นแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนไงครับว่าในระยะยาวเนี่ยมันยังต้องลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น
ครับ อือฮึ
แล้วก็ จริงๆแล้วไอ้5 ปีนี่นะมันแทบจะทบทวนอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างแทบจะแต่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเช่นนั้นผม
เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือแผนระยะยาวมากกว่าแล้วก็ระยะยาวเนี่ยก็คือ
ครับครับครับ ครับ
เราคงต้องดูกัน
ครับ
รอบคอบอย่างไอ้5 ปีข้างหน้ามันจะไปสร้าง
ครับ
terminal ใหม่สำหรับ LNG terminal ที่ 3 ไอ้โครงการลักษณะเนี้ยมันก็คงต้องทำเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
ประเทศไทยยังต้องการ LNG
ครับ
มากขึ้นเพราะว่าแก๊สในประเทศไทยไม่พอ
โอเค
นะครับ
ผมเซตประเด็นใหม่ผมทราบว่าเมื่อวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาบอร์ดของปตท.มีการประชุมกัน
ครับ
และพูดกันถึงเรื่อง แผนในเชิงยุทธศาสตร์5 ปีข้างหน้า และรวมไปถึงวิสัยทัศน์ในระยะ14 ปีข้างหน้าด้วยอะไรประมาณนั้นมันมีบทสรุปในเชิงยุทธศาสตร์5 ปีข้างหน้าจะนำไปสู่อะไรนะครับผมอ่านแทบตายผมไม่พบว่า สังคมจะได้อะไรจากแผนยุทธศาสตร์5 ปีแต่มันก็มีแต่เรื่องเราจะรวยขึ้นเราจะโตขึ้นเราจะมั่นคงขึ้นเราทั้งนั้นปตท.ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะเบรกตรงนี้ในช่วงหน้าผมกลับมา ตกลงแล้วสังคมได้อะไรคนไทยได้อะไรจากยุทธศาสตร์5 ปีรู้สึกจะมีใช่ไหมครับ5 ปีสู่ big 5 ปีสู่ strong 5 ปีสู่ long นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะกลับมาขอคำตอบนะฮะ เอาละครับ <laughs> เราจะตั้งประเด็นสำหรับช่วงหน้าซึ่งช่วงสุดท้ายเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน big ใคร big long ใคร long แล้วก็ strong ใคร strong เอาละครับเป็นประเด็นสำหรับช่วงหน้าพักสักครู่ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของ Face Time ค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมเราค้างประเด็นกันตรงนี้ ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาบอร์ดใหม่ปตท.ประชุมกันฝ่ายบริหารฝ่ายจัดการได้นำเสนอแผนยุทธศาสตร์5 ปีวิสัยทัศน์14 ปีอะไรประมาณนั้น แว่วๆจากที่ประชุมออกมาว่าเรื่องแผน5 ปีนั้นยุทธศาสตร์ก็คือต้องการนำองค์กรปตท.ไปสู่เป้าหมาย2เป้าหมาย3เป้าหมายด้วยกัน เป้าหมายที่1คือต้อง big ใคร big ไม่ทราบนะฮะเป้าหมายที่2ก็คือต้อง long LONG นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นจอคอมพิวเตอร์ขึ้นจอทีวีให้ได้เห็นกันด้วยนะครับและเป้าหมายที่3ก็คือต้อง strong ประเทศไทยจะ strong ตามปตท.ด้วยหรือไม่สนทนากันต่อฮะเอาละครับ เชิญครับ
ประเทศได้ด้วยประชาชนได้ด้วย
อย่างไรครับ
ไม่ใช่เฉพาะปตท.เท่านั้น อันแรกนะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าปตท.เนี่ย เป็นของกระทรวงการคลัง 51% แล้วก็ยังมีวายุภักษ์อยู่
ครับ
16% เพราะฉะนั้น
ครับกองทุนวายุภักษ์ครับ
ผู้ถือหุ้นหลักก็คือ ผู้ถือหุ้นหลักนี่ก็คือภาครัฐนั่นแหละและทุกวันนี้ รัฐบาลไทยได้เงิน จากปตท.ในรูปของเงินปันผลและภาษีเงินได้
ครับ ครับ ครับ
นิติบุคคลปีหนึ่งก็ประมาณ 60,000 ล้านบาทเยอะมากนะครับในขณะที่รัฐวิสาหกิจหลายแห่งเนี่ยต้องได้รับเงินงบประมาณไปอุดหนุนนะ
ครับ
แล้วก็กระทรวงการคลังก็ยังมีเฉพาะคลังอย่างเดียวเนี่ยมูลค่าหุ้นของคลังที่อยู่ในปตท.เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ประมาณ 500,000 ล้าน
ครับ
ของวายุภักษ์บวกกันก็อาจจะประมาณ 670,000 ล้านบาท
ครับ
แล้วก็ปตท.เนี่ยขยายกิจการมาโดยตลอด แล้วขยายเร็วมากเลยนะตั้งแต่เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วไม่ได้ใช้เงินของรัฐนะอย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ ครับ ครับ
มันเป็นเงินของผู้ถือหุ้นเงินที่บริษัทไปกู้มานะครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นภาระแต่อย่างใดของภาครัฐจนกระทั่งมันมี
อือฮึ
ยอดขายขึ้นมาเกือบ3ล้านล้านบาทใน
ครับ
ปัจจุบันแล้วกำไรขยายขึ้นมาอยู่ในระดับ
ครับ
90,000 ถึง 100,000 ล้านบาทในทุกวันนี้แต่ในขณะเดียวกันไอ้การที่มันเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย มันก็ยังมีพันธกิจที่สำคัญคือยังต้องช่วยดูแลในเรื่องของความมั่นคงทางด้านพลังงาน
ครับ
ทีนี้ความมั่นคงทางด้านพลังงานเนี่ย มันก็จะมาจากการที่ จะเห็นได้ว่าปตทเนี่ยเป็นองค์กรสำคัญเลยนะในการที่จะ
ครับ
หาพลังงานให้ประเทศไทยในเรื่องของน้ำมันในเรื่องของแก๊สธรรมชาตินะครับแก๊สในอ่าวไทยไม่พอก็ต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลว
ครับ ครับ
จากต่างประเทศถ้าเผื่อว่าปตทไม่นำเข้าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีใครไปนำเข้าปล่อยให้เป็นการค้าเสรีจริงๆเนี่ยผมว่าดีไม่ดีจะไม่มีการนำเข้าด้วยซ้ำเพราะว่าถ่านหินทำไม่ได้
ครับ ครับ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ได้รับการต่อต้านไม่ได้รับการยอมรับเนี่ยเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ปตท.ก็รับภาระพอสมควรนะในการ
ครับ
สร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานจัดหาพลังงานให้สู่
ครับ
ประชาชนใช้ในประเทศจะเห็นได้ว่าไม่ขาดนะพลังงานไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ขาดแน่ๆไม่ขาดแน่ๆ ฮะ
พลังงานไม่ขาดมีพลังงานใช้อย่างเพียงพอแตกต่างจากหลายประเทศนะครับที่ไฟฟ้าดับตกเพราะว่า
ครับ อือฮึ
เชื้อเพลิงไม่พอหรือว่าพลังงานไม่พอ
ครับ ครับ
ในหลายๆกรณี ทีนี้ในเมื่อเราก็เห็นอยู่แล้วว่าแหล่งพลังงานในประเทศโดยเฉพาะปิโตรเลียมเนี่ยมัน
ครับ
มีปริมาณจะน้อยลง
ครับ
ก็หนีไม่พ้นที่ปตท.จะต้องไปแสวงหาแหล่งพลังงานจาก นอกประเทศมากขึ้นและที่ผ่านมาเนี่ยปตท.ประสบความสำเร็จมากนะครับในการ
อือฮึ
ไปจัดหาพลังงานเพิ่มเติมจาก
ครับ
ประเทศพม่าก็คือแก๊สธรรมชาติ ที่มีการไปพัฒนาและมีการนำเข้ามาจากประเทศพม่าก็ทำให้
อือฮึ ครับ
เรามีแหล่งแก๊สที่สำคัญเพิ่มเติมตอนนี้ประมาณ 20% ของแก๊สที่เราใช้เนี่ยก็มาจากประเทศพม่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นที่ปตท.จะต้อง ไปแสวงหาแหล่งอื่นและโดยเฉพาะตอนนี้พม่าเศรษฐกิจกำลังขยายเร็วมาก
ครับ ครับ
แล้วผมไม่แน่ใจเลยว่าพม่าเนี่ยเขา จะ
วันไหนมันใช้เองวันไหนมันใช้เอง
ขายแก๊สให้ต่อใครเขาต้องการใช้เองแล้วตอนนี้เขาต้องการใช้เองแล้ว
วันไหนมันใช้เองเราอาจจะเดือดร้อน
เราก็จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเมื่อสัญญาหมดแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสสูงว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาและไอ้แหล่งใหม่ๆเนี่ยก็อาจ
ครับ
จะไม่ได้ปตท.จะไปแสวงหาแหล่งพลังงานที่ไกลออกไป
อือฮึ
ในประเทศในแอฟริกาในลาตินอเมริกา จะไปได้ยังไงครับถ้าเผื่อว่าองค์กรเนี่ยเป็นองค์กรที่อ่อนแอ องค์กรที่ ฐานะการเงินไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าจะไปได้มันต้อง
ครับ
Big Long และ Strong มันถึงจะไปได้
อ่ะบิ๊ก
ถ้าไม่ Big Long Strong เนี่ยมันไปไม่ได้นะแล้วก็ ไอ้ตามแนวทาง Big Long Strong เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะว่าจะใหญ่อย่างเดียวแล้วก็ไปเที่ยวคว้าทรัพยากรจากนั่นจากนี่นะแต่ว่าเป็นเรื่องของการ
ครับ
ที่จะพัฒนาองค์ความรู้ด้วย
ครับ
เพราะว่า ความรู้ความสามารถของคนเทคโนโลยีที่มีอยู่เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนหนึ่งของแผน ยุทธศาสตร์เนี่ยก็คือการที่จะ จัดหาเทคโนโลยีให้ได้มาจากการพัฒนาเองหรือการไปหามาจากข้างนอกเพื่อให้เราเป็นองค์กรที่มีองค์ความรู้มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ
การพัฒนาปิโตรเลียมเช่นในเรื่องของ enhanced oil recovery เรื่องของการขุดเจาะน้ำมันในทะเลลึกหรือว่าเรื่องของ
ครับ
การที่จะไป เปลี่ยนแก๊สไปเป็นน้ำมันแก๊ส liquid GTL
ครับ
เป็นต้นรวมทั้งในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะครับ
ครับ
ในแผนเนี่ยชัดเจนว่า จะไปสู่พลังงานหมุนเวียนด้วยเพราะเราต้องการเป็นองค์กรที่เขียวเขียวกรีนก็คือไปสู่พลังงานหมุนเวียนและผมก็คิดว่าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็คืออนาคตของโลกและของประเทศไทย
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึครับ ย้อนนิดหนึ่งนะครับคำว่า Big เนี่ย เห็นมีคำต่อท้ายนะครับว่าตั้งธงที่จะติด1 ใน 100บริษัทที่มียอดขายสูงสุด ของโลกนะฮะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ กำลังอธิบายว่า มันเป็นตัวชี้วัดว่าเราแข็งแรงและเรามั่นคงและเราสามารถตะลุยได้ทั้งโลกหาแหล่งพลังงานสำรองได้เยอะแยะพร้อมที่จะออกไปตะลุยตลาดโลกอะไรประมาณนั้นอย่างนั้นเลยฮะ
ไม่ใช่คือแค่ big อย่างเดียวมันต้องไปด้วยกันมันต้องไปทั้งหมด
ที่บอกว่าติด1 ใน 100ครับ
คือ
บิ๊กก็คือ1 ใน 100ติด1 ใน 100บริษัทที่มียอดขายสูงสุดของโลก
มันต้องไปทั้งหมดนะคือมันต้อง big long strong คือถ้ามันขาดอันใดอันหนึ่งมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้อง strong ด้วยมีฐานะการเงินที่ดีด้วย
โอเค โอเค ถ้าที่ฟังดูคล้ายจะเข้าใจแต่ว่าผมสงสัยพอไปดูไส้ในของแต่ละคำที่ผมงง บิ๊กก็คือติด1 ใน 100ของบริษัทที่มียอดขายสูงสุดในโลก
อันนั้นเป็นเพียงตัวเลขเป็นเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้แต่ว่า
ฮะ
big มันก็คือใหญ่ทำธุรกิจที่มีความหลากหลาย
โอเคมาข้อที่2 long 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 ก็คือเติบโตอย่างยั่งยืน
long ก็คือการ long ก็คือ แล้วก็เรื่องของการที่จะทำธุรกิจ
ฮะ
ตลอด value chain อย่างครบวงจร
แล้วทำไมต้องมีคำต่อท้ายว่าอย่างยั่งยืนตาม ดัชนีชี้วัดจากตลาดหุ้นดาวโจนส์
อันนั้นก็เป็นเรื่องของการชี้วัด
เราจะยั่งยืนไปเกี่ยวอะไรกับดาวโจนั้ส์ฮะ
อันน นก็เป็นการชี้วัดที่มันมีการมันต้องมีใครสักคนที่มาเป็นตัวชี้วัดว่ามันจะยั่งยืนแบบไหนมันก็มีไอ้ดัชนีชี้วัดของเขาอยู่แล้ว
ครับ ฮะ ไม่ได้แปลว่าเราจะเอาหุ้นไปขายที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์นะฮะ
ไม่ใช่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 มันเป็น
ตลาดหุ้นดาวโจนส์เขาจะมีตัวชี้วัดมีมาตรวัดความเติบโตอย่างยั่งยืนของแต่ละองค์กรธุรกิจ
ก็เป็นตัวชี้วัดเท่านั้นเองที่เราจะเอาใช่เอามาใช้
โอเคโอเคหยิบฉวยเอาตัว KPI สไตล์ดาวโจนส์มาใช้ประเมินตัวเองเท่านั้น
ครับครับ ครับ ครับ
ผมถามข้ามช็อตเลยเพราะผมเชื่อว่านับจากนี้ไม่เกิน1 เดือน จะมี คนมาตั้งคำถามกับปตท.นี่แหละเอ๊ะตกลงสังคมไทยมันจะได้อะไรจากความเติบโตอย่างยั่งยืนจะยั่งยืนทำไมไปเกี่ยวโยงกับดาวโจนส์ผมเชื่อว่าเดี๋ยวถูกถามก็ถามกันสวัสดีเลย
ก็เป็นไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดที่มันมีการใช้อยู่แล้ว
เท่านั้นเอง โอเค
มันไม่ใช่ของใหม่คือมันเป็นขอ
ฮะ
งเดิมที่มีอยู่แล้วแล้วก็
อือหือ
ไอ้สิ่งที่ผมคิดว่ามัน คุยกันในเวิร์กช็อปนะครับก็คือเวิร์กช็อปเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยก็คือดูแผน5ปีเป็นแผนวิสาหกิจ 5ปีเสนอรัฐบาล
อือหือ ครับ ครับ ครับ
แต่ครั้งนี้มันเริ่มปูทางที่จะ
ครับ
มองไปไกลกว่านั้นไปจนถึงปี
ครับ
2028 ซึ่งปตท.จะครบ
ครับ
50 ปี แต่ว่าไอ้แผน
อือฮึ
กลยุทธ์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จะนำเสนอบอร์ด ในการ สัมมนากลยุทธ์เนี่ยในกรกฎาคมปีหน้า เพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ปีหน้าครับ
การพูดคุยในวันเสาร์ที่ผ่านมาเราก็จะมีการพูดคุยใน การประชุมคณะกรรมการครั้งต่อไปเนี่ยก็คือสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารจะต้องไปจัดทำในรายละเอียด เพื่อเป็นแผนระยะยาวระยะยาวจริง ๆ
เป็นการตั้งโจทย์เป็นการตั้งโจทย์ให้ไปหาคำตอบโอเค
ที่จะใช่เป็นการตั้งโจทย์ซึ่งมันจะมองไกลออกไปเพราะจริง ๆ แล้ว 5 ปีเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นนะเพราะ
ครับ ครับ
5 ปีนี้ก็คือโครงการที่
ครับ
เริ่มไปแล้วแต่จะมองไปอนาคตของปตทจริง
โอเค ครับ
ๆมันต้องมองไปอย่างน้อยก็
ครับ
14 ปี 15 ปีนะครับ
ครับครับ ไอ้คำว่า strong แล้วบอกว่า ผลประกอบการดีฐานะการเงินมั่นคงแปลว่ากำไรสูงสุดหรืออย่างไรฮะอธิบายให้มันสะเด็ดน้ำไปเลยฮะ
กำไรมันต้องเป็นธรรมครับกำไรมันไม่ใช่ว่าไปเอาเปรียบผู้บริโภค
ฮะ ครับ
ถ้าเผื่อเอาเปรียบผู้บริโภคค้ากำไรเกินควรไอ้อย่างนั้นนะกำไร
อือฮึ อือฮึ
ไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนแน่นอน
อือฮึ
ผมคิดเพราะว่าพันธกิจที่สำคัญตามที่ผมเรียนแล้วเนี่ยปตทเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จำเป็นที่จะต้อง สร้างจุดสมดุลระหว่าง
ครับครับ
stakeholder ต่างๆผู้มีส่วนได้เสียทั้งหลายทั้ง
ครับ ครับ
ประชาชนผู้ใช้
ครับ
พลังงาน ลูกค้าปตทผู้ถือหุ้นพนักงาน นะครับ มันต้องมีความสมดุลกัน
ครับ
ไอ้การไปเอาเปรียบเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ย มันไม่ยั่งยืนและในที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นผู้ร้ายเพราะฉะนั้นเพียงแต่ขอให้ปตทได้ขายของในราคาที่เป็นธรรมเท่านั้นแหละเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายเอางั้นดีกว่า
ครับ สุดท้ายฮะคำถามสุดท้ายฮะ ผมเข้าใจว่าความคาดหวังของสังคมสมัยนี้นะมันไปไกลมาก มันไปไกลจริงๆไม่ได้ประสงค์ที่จะเห็นแค่ของไม่ขาดหรือพลังงานไม่ขาดอย่างเดียว ยังประสงค์จะได้เห็นพลังงานราคาถูกลงด้วย คุณปิยสวัสดิ์จะสื่อสารกับสังคมในประเด็นนี้อย่างไรดีครับเพราะเข้าใจว่ามันจะเป็น keyword ทางความคิดที่ทำให้เกิด มันแตกปลายกันไปหลายเรื่องหลายราวทีเดียวนะฮะ
ราคาถูกเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นราคาถูกที่มีความยั่งยืนราคาถูกที่อยู่บนฐานของ ข้อมูลจริง
ครับ
ไม่ใช่เป็นราคาถูกที่มาจากการอุดหนุนชดเชยโดยรัฐบาลเอาเงินจากประชาชนกลุ่มหนึ่งไปอุดหนุนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
มันต้อง
เหมือนเบนซินกับดีเซลปัจจุบัน
เหมือนเบนซินกับดีเซลหรือว่าเป็นเรื่องของ LPG มันต้องเป็นราคาถูกอย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
ราคาถูกมาจากไหนก็มาจากการที่มีการแข่งขันในธุรกิจพลังงานให้มากที่สุด
ครับ ครับ
ในเรื่องของการ ที่จะ ดูแลต้นทุนในการประกอบกิจการ
ครับ
ในเรื่องของการเลือกใช้เชื้อเพลิงที่มีความ
ครับ
เหมาะสมก็ทำให้เราสามารถที่จะ
ครับ
ได้เชื้อเพลิงได้ค่าไฟในราคาที่ถูกมันต้องทำหลายๆอย่าง
ครับ
ควบคู่กันไปนะที่จะทำให้ประชาชนได้ พลังงานในราคาที่
ครับ
ถูกอย่างยั่งยืนทีนี้ไอ้ถูกตอนนี้บางทีมันไม่ยั่งยืน
ครับ ครับ
ไอ้การที่ไปเอาจากผู้ใช้เบนซินมาอุดหนุนดีเซลหรือ LPG อันนี้ไม่ยั่งยืนเพราะว่าพออุดหนุน ไอ้ เชื้อเพลิงประเภทหนึ่งการใช้ก็เพิ่มขึ้น
ครับ
การใช้เพิ่มขึ้น
ก็ต้องอุดหนุนเยอะขึ้น
ก็อุดหนุนเพิ่มขึ้นอีก
ก็ต้องไปล้วงกระเป๋าคนใช้เบนซินเยอะขึ้น
แล้วไปล้วงกระเป๋ามาอีกนะครับหรือว่าเรื่องของ
วันหนึ่งหมากเนี่ยมันเดินแล้วมันจะจนกระดาน
ใช่ หรือว่า NGV เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่า NGV เนี่ยก็คือแก๊สธรรมชาติ
โอเค ครับ ครับ
ที่เป็นมีเทน
อือฮึ
เหมือนกับไอ้ที่ใช้ในโรงไฟฟ้าที่เป็นเชื้อเพลิง
ครับ ครับ
67% ของไฟฟ้าผลิตจากแก๊สธรรมชาติก็คือมีเทน
ครับ
ทีนี้พอราคา NGV ต่ำมากเนี่ยจนกระทั่งตอนนี้มันต่ำกว่าต้นทุนของปตท.เนี่ย
ครับ ครับ
การใช้ก็เยอะ
อือฮึ
คนก็เปลี่ยนจากเบนซินจากดีเซล มาใช้ NGV มากขึ้น
ครับ
ผลกระทบต่อภาครัฐก็คือ
ครับ
รายได้ภาษี ก็หายไปเพราะคนมาใช้
ครับ
NGV NGV ไม่มีภาษีนะครับปตท.นำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลวจากต่างประเทศ LNG ราคาแพงกว่าแก๊สจากอ่าวไทย
ครับ ครับ ครับ
2 เท่าตัว
ครับ
ไอ้ LNG ที่นำเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ
จะไม่ต้องนำเข้าเลยนะวันนี้
ครับ
ถ้าเผื่อไม่มีการใช้ NGV
ครับ
แต่ NGV มันใช้เยอะมากเนี่ย
ครับ
มันเพราะราคามันต่ำมาก
ครับ
แล้วก็ผลคืออะไรครับผลก็คือว่ากลายเป็นว่าประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งรับภาระด้วยนะจาก NGV ราคาถูกเนี่ย
ครับ
ก็คือผู้ใช้ไฟฟ้า
อือฮึ
เพราะว่า LNG ที่นำเข้ามาเนี่ยมันถูกผสมในไอ้พูลแก๊สกลายเป็นว่าค่าไฟฟ้า FT ที่สูงขึ้นมาเนี่ย เป็นก็คือภาระที่ ผู้ใช้ไฟ
อือฮึ
รับแทนผู้ใช้ NGV
ครับ
โดยไม่รู้ตัว
เพราะว่าต้นทุนมันถูกเขย่าขวด
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถูกอย่างไม่ยั่งยืนแล้วมันเป็นภาพลวง
ครับ
ว่าราคามันถูก จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูในประเทศโดยส่วนรวม
ครับ
โจทย์ผมว่าสำคัญก็คือว่าให้ ราคาพลังงาน ที่ประเทศจัดหามาเนี่ยถูกที่สุดสำหรับประเทศโดยส่วนรวม
ครับอืม
ไม่ใช่ว่าถูกสำหรับคนกลุ่มหนึ่งแล้วไปแพงสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
โอเคเรื่องสุดท้ายจริงๆฮะยังไม่ได้ถาม1 ใน 6แนวทางการปฏิรูปองค์กรปตท.จะสร้างระบบการคัดเลือกบอร์ดปตท.ที่โปร่งใสปลอดการเมือง
ไอ้อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมได้พูดมาตลอดนะในฐานะ
ครับ
สมาชิกของกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืน
ครับ
เป็นเรื่องของข้อเสนอที่นำเสนอต่อผู้มีอำนาจว่า ในการคัดเลือกคนไปเป็นกรรมการใน
ครับ
รัฐวิสาหกิจหรือบริษัทที่รัฐถือหุ้นเนี่ยควรจะต้องมีกติกากฎเกณฑ์ที่
ครับ อือฮึ
ชัดเจนโปร่งใส
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นเป็นเรื่องของกระทรวงการคลังนะครับหรืออาจจะเป็นซูเปอร์บอร์ดก็ได้
ครับ ครับ อือฮึ
ที่จะต้องสร้างกติกาในการส่งคนเข้าไปเป็นกรรมการ
ครับ
ในรัฐวิสาหกิจหรือว่าบริษัทที่รัฐถือหุ้นส่วนของปตท.เนี่ยก็คงอาจจะทำได้
อือฮึ ครับ
ในบางจุดนะที่ผมคิดว่าเราอาจจะสร้างกติกากฎเกณฑ์เพิ่มเติมได้แต่ตัวหลักเนี่ยมันต้องมาจาก
ครับ อือฮึ ครับ
ทางกระทรวงการคลังที่จะสร้างกฎเกณฑ์อันนี้ผมก็ยังหวังว่า ในช่วงนี้ในช่วง1 ปีกว่าๆเนี่ย ทางรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเนี่ยจะสร้างกติกากฎเกณฑ์อันนี้เพื่อเป็นกรอบป้องกันการล่วงลูกการแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมือง
ครับ
ที่อาจจะเกิดมีขึ้นในอนาคต ในรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือบริษัทที่รัฐถือหุ้นผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างกติกานี้แล้วก็เริ่มใช้กติกานี้
ครับ ครับ
ในช่วง นี้
ครับ ถ้าคสช.และกระทรวงการคลังทำตรงนี้ออกมา ผมถือเป็นการคืนความสุขที่แท้จริงนะ
ใช่ผมคิดเห็นด้วยนะครับ
ขอบคุณ ดร.ผมถ้าพูดอีกคำหนึ่งเนี่ยผมโดนปิดรายการแน่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บางทีเสียงหัวเราะแบบคนไม่รู้จะหันซ้ายก็ไม่ได้หันขวาก็ไม่ได้เสียงหัวเราะมันเป็น คำอธิบายที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือ จากหัวใจของประธานบอร์ดคนใหม่ปตท.หมู่บ้านกระสุนตกที่จริงกระสุนเขาตกอยู่แล้วล่ะแต่ชื่อนี้เข้ามาทำให้กระสุนตกมากขึ้นหรือเปล่าเอาละครับที่เล่นที่จริงแต่ว่ามันมีสาระแฝงอยู่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ประเทศได้ด้วยประชาชนได้ด้วย
อย่างไรครับ
ไม่ใช่เฉพาะปตท.เท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูในประเทศโดยส่วนรวม
ครับ
โจทย์ผมว่าสำคัญก็คือว่าให้ ราคาพลังงาน ที่ประเทศจัดหามาเนี่ยถูกที่สุดสำหรับประเทศโดยส่วนรวม
ครับ
ไม่ใช่ว่าถูกสำหรับคน